ลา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  นี่นี่นี่เมโลช่วยลูบหัวให้หน่อยสิ ได้เลยจ้า คันหัวใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ก็ตอนเวลากลับแล้วมันฟินดีอ่ะ ปะรอร่าไปกัน ลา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 อืมที่นี่มีของซื้อขายอะไรบ้างไหมเนาะ เขาไม่มีแหละมั้งเมโล นั่นสินั่นสิ อืม ว่าแต่วันนี้วันอะไรอ่ะลอล่าไม่เข้าใจอ่ะ วันอะไรเหรอจ๊ะอืม เมโลเองก็เหมือนจำไม่ได้นะจ๊ะว่าวันนี้เป็นวันอะไรน่ะ อ้าว ลืมอีกแล้วเหรอ อืม ก็เราไม่รู้ไงว่าวันนี้เป็นวันอะไรอ่ะ ไม่รู้จริงสิแล้วทำไมเธอใส่เสื้อสีชมพูอ่ะ ก็ไม่รู้ว่ามือไปเอง อืมว่าแต่ ว่าแต่อะไรเหรอทำไมน้องสองคนนั้นถึงมีดอกกุหลาบล่ะ เหมือนจำได้คุ้นๆแล้วนะว่าวันนี้เป็นวันอะไร อ่าลาล่าจำได้แล้ววันนี้เป็นวันแห่งความรักหรือวันวาเลนไทน์นั่นเองไง อ๋อ วันแห่งความรักใช่ไหมล่ะจ๊ะ ใช่ใช่ใช่ในที่สุดแล้วก็รู้แล้ว อืม แต่ว่า เราไม่มีชุดสำหรับวันวาเลนไทน์เลย แต่ว่าเธอมีแล้วอ่ะ สีชมพูเนี่ย วิ่ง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 เลย อันนี้เราแต่งไปไม่รู้ตัวนะน่ะ จริงแน่ใจนะ งั้นก็ ลองไปหาน้อง TKG ไหมเผื่อเธออาจจะมีชุดวันวาเลนไทน์แสนสวยด้วยก็ได้นะ ใช่ใช่ใช่ท่านแกเราไปกันเลยไปที่บ้านของเธอกัน จะได้เจอไพลินด้วย
Okay.
ไปท่านก็เราไปกันเถอะ Let's go ขออนุญาตเข้าบ้านนะคะ อืม ว่าแต่น้อง TKG อยู่ไหนนะ ลอร่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อืม งั้นลอล่าลองเข้าไปดูดีกว่า สวัสดีค่ะ มีใครไหมคะ อืม เหมือนจะไม่มีใครนะ เสียใจจังเลยฮู้อยากจะมาเจอไพลินสักหน่อยอ่ะ อืม ไม่เป็นไรเถอะลอล่าเรากลับกัน อืม ว่าแต่อันนั้นมันกลิ่นอะไรน่ะ ทำไมมันรู้สึกหอมๆจังเลย หรือว่าพวกเขาอัดอยู่ข้างบนหรือเปล่าน่ะ เนี่ยลอล่าก็ได้กลิ่นเหมือนขนมขนมอยู่ด้านบนหรือช็อกโกแลตเนี่ยแหละ ว้าว ลองขึ้นไปดูกันไหม เออไม่อะเดี๋ยวเราจะกลับแล้ว เราไม่กล้าเข้าบ้านคนอื่นน่ะ อุ๊ย เดี๋ยวก่อนนะ เหมือนมีคนดึงเราไปเลย ว้ายลอล่าไปแล้ วเฮ้ยอะไรกันโลล่าไปแล้วเหรอ หรือว่าที่นี่มันคงมีเวทมนต์หรือว่า TKG กลับไปอยู่บ้านเก่ากันแน่เอ้ยไปแล้วไอ้โดนดึงไปอีกคน ว้าว อะไรกันล่ะเนี่ยจัดธีมวันวาเลนไทน์เหรอ นี่เมโลดูสิดูสิ เนี่ยใครก็ไม่รู้จัดจัดแบบเนี้ยหรือว่ามาต้อนรับพวกเรานะ ไม่จริงหรือเปล่าจ๊ะโลล่า เออมันเหมือนโดนมีเวทมนต์ดึงไปอ่ะ ไม่ต้องห่วง เห็นไหม เราเข้ามาในห้องของ TKG กับไพลิน น่าจะจัดเกี่ยวกับวันวาเลนไทน์เพราะวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์แล้ว แล้วก็ชวนเราเข้ามามั้ง อืม ไม่คิดงั้นเหรอ เผื่อเราอาจโดนเวทมนต์ดึงดูด ว้าว ดูสิ ดูสิ เอ้าทำไมไม่ฟังกันเลยอ่ะ เอ้เดี๋ยวก่อนนะ นั่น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 มัน เสื้อผ้าวันวาเลนไทน์นี่ ว้าว สวยจังเลย ทึมเอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ทำไม เสื้อผ้าของฉันถึงไปอยู่ในตู้นั้น ส่วนเสื้อผ้าวันวาเลนไทน์ทำไมถึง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 มาอยู่ตรงนี้ได้เนี่ย แล้วทำไมฉันติดปีกได้ เฮ้ย ฉันบินได้ เฮ้ย เอื้อ เอาฉันมานั่งอยู่ตรงนี้แล้วเหรอ อุ้ยน่ากินจังเลยอ่ะ ของพวกนี้อยากกินเลยนี่อะยำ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 ว้าว อร่อยจังเลย มันเป็นวันวาเลนไทน์ที่ฉันต้องการที่สุด เอิมนี่อยากกินของใครไปเรื่อยนะจ๊ะ ลอล่า อ้าว เผลอกินไปแล้วว่าอันเดียวงำเนี่ยเห็นไหม เธอก็ยังกินเลยขนาดเธอบอกว่าห้ามกินเธอก็ยังกินเลย อะไรฉันไม่ได้กิน อยู่ๆมันก็ลอยเข้าปากมาหาฉันเองอะเนี่ยมันก็ลอยเข้ามา อืม ใช้ได้นะเนี่ยน้ำสตรอเบอรี่บวกช็อกโกแลต อืม หวานใช้ได้เลย หวานพอดีเป๊ะเลย อยากกินของใครไปเรื่อยสิ เธอกินตั้งสองอันแล้วนะ อุ้ยโทษทีจ้ะ พอดีฉันไม่เห็นน่ะ มันเผลอกินอีกแล้วอ่ะเอ้ย เป็นไรกับตัวฉันเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย อยู่ๆดอกไม้นี่ลอยก็ลอยเข้ามา อ๋อไม่ใช่แล้วมั้ง เอ้ยยังกินน่ะแล้วก็วางไม่เป็นที่ด้วยอ่ะ เขาอุตส่าห์วางจัดสวยๆอ่ะ เธอไปทำเขาเละหมดเลย กลับมาแล้วค่ะ เฮ้ย เหมือน TKG จะมาแล้วนะ เฮ้ยช่วยด้วย ว้ายอะไรกันน่ะมีลูกหายไปแล้วเฮ้ยทำไงดี กลับมาแล้วจ้า นี่นี่นี่ไปดูห้องวาเลนไทน์ของเราไหมอ่ะเฮ้ยทำไงดีเราต้องซ่อนก่อน นี่ซ่อนตรงนี้เลย ว้าวดูสิ ของวันวาเลนไทน์ของเราแสนหวาน นี่น้ำมันเพลินนี่นา ลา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  เอ็มว่าแต่ทำไมแก้วน้ำมันถึงขยับได้น่าสงสัยจังเลยคงมีใครแอบเข้ามามั้ง คงไม่มีหรอกจ้าไพลิน อืมสงสัยจังเลย นี่ได้เวลากินเค้กหรือยังไพลินอยากกินเค้กในตู้แล้วอ่ะ
Okay.
ได้เลยจ้าฮานก็เราไปเอาเค้กออกมากันเลยไหม โอเคได้เลยได้เลยวู้ฮู้ วันวาเลนไทน์แสนหวานของไพลิน อ้ำว่าแต่ไพลินสงสัยว่าอะไรยุกยิกยุกยิกในตู้นั้นน่ะหรืออยากขยับซีตัวเราน่ะ อืม นี่ไงเปิดไปเลยเอาเค้กออกมาเอาไว้นั่นมันหนูแฮมสเตอร์นี่นายแอบมากินใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ ฮะเดี๋ยวก่อนนะลอร่าเธอมาได้ยังไงเนี่ยอ้าวรู้จักกันเหรอทำไมไพลินไม่รู้จักเลยอ่ะ อ๋อลอร่าน่ะเป็นสัตว์เลี้ยงของเมโลนั่นเองเกิดเรื่องใหญ่แล้วแหละ อยู่ๆ อะไรเหรออยู่ๆอะไรเหรอ อยู่ๆน่ะ เมื่อกี้เมโลลอยไปแล้วอ่ะน่ากลัวจังเลยอ่ะอยู่ๆก็ลอยไปอ่ะหืมพร้อมเอาดอกไม้ไปด้วยอ่ะหืม อยู่ๆเมโลก็ลอยไปอ่ะหืมวิห้าก็เราต้องไปตามหาเมโลนั่นแหละ อืมพวกเธอสองคน
Okay.
สองตัวนี้เฝ้าบ้านนะเดี๋ยวขอไปหาเมโลก่อนเดี๋ยวจะรีบกลับมานะบ๊ายบาย
Okay.
ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวเมโลก็กลับมาน่ะ โอเคจ้าค่อยลงใจมาหน่อย แล้วมากินเค้กกันเลยไหมได้เลยอืมได้อยู่กับไพลินแล้ว โยโย่ชอบจังเลย อะไรไหนชอบชอบชอบอ่ะอ๋อไม่มีอะไรไม่มีอะไร <laughs> มามากินกันเลยไพลินขอกินอันนี้ส่วนเธอก็กินอันนี้นะ ยำยำยำว้าว
Okay.
อร่อยสุดๆไปเลย อะไรกันล่ะเนี่ยฉันกลายเป็นคิวปิดแล้วเหรอลอยบนฟ้าไปมา แล้วทุกคนก็ไม่เห็นฉันเลยเหรอเนี่ย อะไรกันล่ะเนี่ยฉันลอยได้เหรอ เอ้ยตกลงมาถึงพื้นสักที ว่าแต่ฉันกำดอกกุหลาบมาทำไมเนี่ย เออนี่นี่นี่ คิวปิดมีจริงเหรอเนี่ย เออคือหนูเป็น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 คิวปิดค่ะ หนูนี่แหละค่ะเป็นคิวปิด ว่าแต่ฉันพูดอย่างนั้นได้ไงเนี่ย อุ๊ย ถ้าเป็นคิวปิดแล้วก็ ช่วยเอาดอกกุหลาบให้ได้ไหมอ่ะ จะเอาไปให้ภรรยาของผม ผมก็จะได้สมหวังสักที แต่คิวปิดนี้เป็นน่าจะคิวปิดเวอร์ชั่นใหม่นะ เอาดอกกุหลาบให้ใครคนนั้นก็จะหลงรักคนนั้นเลย อืม ดีจังเลย เพราะปกติคิวปิดต้องยิงธนูหัวใจน่ะ อืม ก็ได้ค่ะ อ่ะ ถ้าอยากสมหวังแล้วก็ไหนภรรยาของคุณล่ะคะ นี่จ้า มาแล้วจ้า นี่ไงล่ะครับคิวภรรยาของผมน่ะ อ๋ออย่างนี้นี่เองแทนก็คิวปิดเมโลนี้
Okay.
จะเอา ดอกกุหลาบแสนหวานนี้ให้กับคุณ ว้าว ชอบจังเลย อันนี้ค่ะ ดอกกุหลาบของคุณ yes ขอบคุณนะจ๊ะคิวปิด เธอนั่นแหละเป็นคนดีที่สุด เป็นคนสำคัญของวันวาเลนไทน์เลยแหละ อย่างนั้นเหรอ นี่ฉันเผลอให้ เย้ ฉันทำความดีไปแล้ว อืม หาดอกกุหลาบใหม่ดีกว่า ดอกกุหลาบนั่นมันเน่าแล้ว ใครทำเน่าก็ไม่รู้น่ะ นี่เธอใช่ไหมที่ทำเน่าน่ะ ฉันไม่ได้ทำเน่าสักหน่อย เธอนั่นแหละทำเน่า อืม งั้นก็โอโอนะจ๊ะ ไม่ต้องทะเลาะกัน เดี๋ยวพี่คิวปิดนี้ ให้ดอกกุหลาบนี่จ้า ว้าว รู้สึกหลงรักขึ้นมาแล้วแหละ ทิ้งดอกกุหลาบไว้ตรงนี้ดีกว่า <laughs> นี่ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วย แล้วก็ตรงนี้ด้วย จะได้สมหวังกันทุกคนเลยช่วงนี้เรียบร้อยแล้ว
Okay.
ดอกกุหลาบมีทุกที่เลย ทุกคนก็จะสมหวังดังปรารถนานั่นเอง มีแค่ด้านหลังนู่น ไปที่อื่นด้วยดีกว่ามีความสุขจังเลย นี่สวัสดี พอดีดอกกุหลาบพามาน่ะ เอ้าอะไรเหรอ เฮ้ย นี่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 คุณกลับมาแล้วเหรอ ใช่ไงล่ะจ๊ะ นี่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 มันอะไรกันเนี่ย ทำไมมีแต่ดอกกุหลาบเต็มไปหมดเลยแล้วทุกคนก็ได้แต่หลงรักคนนั้นคนนี้ อะไรกันล่ะเนี่ย อย่าบอกนะว่าเมโลเผื่อทำภาพไปแล้ว ไม่นะ ฉันต้องรีบเอาเสื้อผ้านั้นออกแล้วเอ้ย ดีนะที่เรากินขนมนั้นนะถ้าเราไม่กินนี้ เธอต้องเผลอไปหลงรักใครแน่นอนเลย เพราะว่าคิวปิดเนี่ยมีพลังร้ายแรงมาก ว่าแต่อยู่ไหนแล้วเนาะ ขอคิดก่อน เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้ได้ยินอะไรแว่วๆ นี่หนูจะมาทำร้ายคิวปิดไม่ได้นะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันคลิปหน้านะคะ